ซาวเอนจิเนียร์แฟนหนุ่มคู่กรณี แสตมป์อภิวัชร์โพสต์หลักฐานเด็ดคอมเมนต์เดือด ยังคงเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องหนุ่มแสตมป์อภิวัชร์ที่ออกมาว่า เผยภรรยาโดนคุกคาม พ่อคู่กรณีนายพลขู่ยัดคดีโยงวงทีลีเบิร์ส และทางด้านซาวเอนจิเนียร์ทีลีเบิร์สแฟนคู่กรณีแสตมป์ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์แจงปมประเด็นแสตมป์อภิวัชร์ภรรยาถูกคุกตามที่ดูเหมือนจะเป็นหนังคนละม้วน รวมถึงก่อนหน้านี้ที่ได้ลบโพสต์หลักบานการฟ้องและแชทไลน์ออกไป โดยล่าสุดซาวเอนจิเนียร์ทีลีเบิร์สแฟนหนุ่มคู่กรณีได้ออกมาโพสต์ชี้แจงใหม่อีกครั้ง โดยได้เปิดเผยหลักฐานเด็ดเอกสารการฟ้องร้องที่ชัดเจนกว่าเดิมว่าเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น พร้อมทั้งข้อความที่เขียนที่แจ้งว่าที่ลบข้อความความก่อนหน้านี้ เพราะกังวลและลนลานมาก จึงได้เรียบเรียงใหม่เป็นโพสต์นี้ กับโพสต์ภาพและข้อความที่เนื้อหาว่า ขอโทษที่ลบข้อความก่อนหน้านี้ ผมกังวลและลนลานมากขอเรียบเรียงแบบชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนอื่นที่ยังไม่เปิดเผยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางกฎหมาย จึงต้องปรึกษาเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการต่อไปอีกครั้งครับ เรื่องประเด็นคดี ไม่เคยมีคำตัดสินเรื่องคุกคามแต่อย่างใดมีเพียงคดีหมิ่นประมาทกับคดีอื่นๆ ที่โจทก์ถอนฟ้องคดีที่เรายอมความคือคดีละเมิด ในเนื้อความมีเรื่องเกี่ยวกับการชู้สาวที่ศาลเยาวชน เราได้ทำสัญญาการจ่ายเงินเป็นจำนวนหนึ่งล้านบาท เพื่อให้เรื่องจบ และเราไม่ต้องการข้องเกี่ยวกับเขาอีกตามสัญญาท้ายฟ้องเรามองว่าเราจ่ายได้อีกทั้งชั่งน้ำหนักกับเรื่องที่พ่อพวกเราป่วย จึงตัดสินใจไปทางนี้เพื่อจะกลับมาใช้เวลาดูแลครอบครัว และคงดีที่ไม่ต้องพูดถึงกันอีกต่อไปตรงส่วนนี้คือที่ทางวงทีลีเบิร์สหมายถึงครับ แนบหลักฐานในการฟ้องมาให้ดูครับ มีการฟ้องกันหลายคดีมีการฟ้องชู้ด้วยหากทางโน้นมีหลักฐานใดโต้แย้งเชิญได้เลยครับ เพราะฉะนั้นทุกคดีของเราไม่เคยมีการสืบพยานไม่เคยไปถึงเรื่องจริงมีแต่ตกลงว่าจะจ่ายค่าเสียหายให้เพื่อจบเรื่อง ซึ่งวันนี้เรารู้แล้วว่า เราพลาดเพราะมันทำให้คนเข้าใจว่า เรายอมรับผิด คดีเกี่ยวกับการคุกคามใดๆแบบที่เขาอ้างและอ้างว่าชนะไม่มีอยู่จริงครับ ถ้ามีอยู่ช่วยแสดงออกมาด้วยครับ ที่แฟนผมไม่ออกมาพูดเพราะขณะนี้สภาพจิตใจพังทลายมาก จากการโดนตามอาฆาตมาตลอด มีการส่งจดหมายไปตามที่ต่างๆ ที่เคยทำงาน เพื่อให้มีการเลิกจ้างโทรหาบุคคล ที่ผมทำงานหรือเคยทำงานด้วยเพื่อให้เราสองคนไม่มีงานทำผม จึงขอออกมาพูดแทนครับ เรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากและทุกคนอยากลืมมันไป ขณะนี้มีคนเสียหายเยอะมาก เพราะทุกคนแค่ไม่อยากให้ใครต้องมาบาดเจ็บการเปิดเผยเรื่องเหล่านี้ผมขอโทษครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกกับวงและคนรอบข้างไปทีลีเบิร์ส และหลายๆ คนจึงไม่อยากเข้ามายุ่ง ผมขอโทษที่ก่อนหน้านี้แสดงอาการหลนลานและโพสต์อะไรที่จับใจความไม่ได้ออกไป ส่วนเรื่องอื่นๆ หลังจากนี้ผมจะขอใช้เวลาเตรียมการให้ดีและรอบคอบขึ้น และจะมีการออกมาพูดอย่างแน่นอนครับ